หลังจากที่ผีทั้งสามต้นได้ลักกินปลาของจอย จอยจึงได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการตกใจเป็นอย่างรุนแรงเขาคิดว่าคนมาลักกินปลาเขาแต่พอผีหันหน้ามาเท่านั้นแหละครับเขาก็ฮู้ในทันทีว่านั่นบ่แม่นคนแต่นั่นคือผี
ว้ายผีหลอกว้า
เขาตกใจขึ้นอย่างกระทันหันแต่ผีก็ได้บอกความจริงไปว่าพวกเขานั้นมาดีจอยจึงหายจากอาการตกใจและพวกผีทั้งสามต้นก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดว่าพวกเขาเป็นผีที่ถางสวนและดำนาให้จอยเมื่อจอยได้รับรู้ดังนั้นเขาก็ยอมให้ผีกินปลาตนทั้งหมดทันทีและหลังจากนั้นมาพวกเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันพวกผีสร้างกระท่อมให้จอยอยู่จอยจึงตอบแทนด้วยการออกไปหาปลาเพื่อนำมาเลี้ยงพวกผี
เฮ้อที่นี่ละหมอจอแล้วเว้ย อ้าวทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดเด้อ มั่ว
จอยนำลานทิ่มลงแม่น้ำเพื่อให้ปลาเขามาอาศัยอยู่ แต่แล้วสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับมีผีน้อยตัวหนึ่งมาแต่ไสก็บ่ฮู้เดินมาหาลานของจอยพอกินปลาอันหอมหวนติดอยู่ที่ลาน
อ๋อข้าได้กินปลามันอยู่แถวนี้ ฮ่า อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ลานของใคร โอ้ มีปลาเยอะซะด้วยอ่า ไม่มีใครอยู่นั่นก็เป็นโอกาสดีของเรานะสิกินมันเลยสวิงกิ้ง อืม อร่อยมาก อืม อืมอร่อยที่ดอม
ด้วยความหอมหวนของปลาผีน้อยจึงอดใจบ่ไหวลักกินปลาของจอยจนหมดโดยที่บ่เหลือไว้ให้จอยเลย เช้าวันถัดไป จอยผู้หิวโหยมุ่งหน้ามายามลานพร้อมกับความมั่นใจว่ามื้อนี้ต้องหมานแท้ๆ
มาแล้วมื้อนี้ ดังไพ่ทาแล้วเด้อพวกผีระดับจอยบ่เคยพลาดเอาล่ะอยู่นี่บ่ลูกพ่อเออ ฮะคือรู้สึกเบ้าแปลกๆเว้ย ฮ่า ฮ่า นั่นน่ะไผมาลักกินปลากูปลาโถ มันเห็ดหมดเลยเว้ยแล้วกูสิเอาอีหยังจีแขให้กูกินละบาดเนี่ย แบบนี้มันบ่ได้แล้วข้อยต้องเฮ็ดหยังจักอย่าง อ๋อ เบิ่งข้อยสิไปพ้องผีทั้งสามตนก่อนเฮ้ยมึงโดนแน่ไผกล้ามันลักกินปลากู
เมื่อจอยมายามล้านก็ได้พบว่าป้าของเขาถูกขโมยและเมื่อเป็นดังนั้นเขาจึงได้นำเรื่องมาพ้องผีทั้งสามตน
เรื่องมันก็เป็นแนวนี้แหละพวกโตจักโตอีหยังดอกมาลักกินปลาของเฮาสิเฮ็ดจังใดกับมันดีวะโอ้ยเย็ดแม่หัวด
โอ้มันเป็นจังซั่นติ
เข้าใจแล้ว
อ
ถ้ามันจะมาลักปลาแบบนี้อีกคอยว่ามาเฮ็ดกับดักกันดีกว่า
เออใช่
แม่นมากถ้าหูจังสั้นแล้วก็จัดไป
เออถ้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ไว้เนี่ยเด้อ
เออถ้าเขาเดี๋ยวสิตายบ่
เฮ้ยรู้สึกคันเว้ยโอ้หอมโอ้ปาดมันมาไวอีหลีเว้ย
เอานี้ไปกับหัวหน้าเสร็จมากองดองแน่นอน
เฮ้อมั่นใจในคุณภาพแน่นะมั่นใจแน่นะวิ
มั่นใจมาก
จัดการมันเลย
ฮ่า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 บัดนี้แล้วมันต้องโดน
ผีทั้งสามตนเมื่อได้รับรู้ว่ามีคนมาลักปลาของจอยพวกเขาก็บ่นิ่งดูดายทำกับดักให้จอยเพื่อที่จะจับคนที่มาลักปลาอีก
มีคนเห็นบ่นอเออมันอาจจะบ่เห็นดอกเว้ยใส่นี่ลงไปจากนั้นก็ตามด้วยคันดิ้นหลุดก็ให้มันหูไปจอบเบิ่งทางพุ่นดีกว่าเว้ย
จอยทิมกับดักไว้ที่ลานแล้วจอบเบิ่งสถานการณ์ว่าจะมีอีหยังมาลักกินปลาของเขาอีกหรือบ่แต่แล้วก็เป็นคือเขาคิดไว้อีหลีผีน้อยได้มาเบิ่งลานอีกครั้งเพื่อหวังว่าลานจะมีปลาติดอีก
ฮะข้าได้กลิ่นแปลกๆมันเหมือนกลิ่นมนุษย์
ฮ่านั่นมันผีจริงๆด้วยเฮ้ยก็เป็นตาย้านเนาะถือกับดักกูเด้อมึงเด้อ
ข้าหิวปลาจังเลยมีใครมาไหมอ๋อ
อาช่วยด้วย
ผีได้ถือกับดักของจอยจอยจึงบ่รอช้ามุ่งตรงมาหาผีทันที
ช่วยข้าด้วย
ฮ่าหยุดสมัครผีมึงโดนจับแล้วข้อหาขโมยปลาด้วยบ่ได้รับอนุญาตโอ้ปล่อยข้าเถอะ
โอ้ ข้าก็แค่หิวสงสารข้าเถอะ
เฮ้ยขั้นข่อยปล่อยจะก็มันลักกินปลาข่อยอีกตี
อ๋อให้ข้าทำอะไรก็ได้ข้ายอมทุกอย่าง
ฮะจะเห็นหยังเป็นแน่ล่ะ
อ๋อหรือว่าให้ข้าเป็นลูกน้องของเจ้าข้าจะจงรักภักดีไม่คิดร้ายต่อนายท่าน
ไม่ เสื้อได้บ่วะเออก็ได้วะทำตามอย่างที่พูดกันแล้วกันถ้าเจ้าหักหลังข่อยเร็วละก็ข่อยสิหลังหักในทันที
ขอบคุณมากนายท่านที่เมตตา
เออบ่เป็นหยังดอกซอยๆกันเเออ
ผีน้อยได้ยอมเป็นทาสจอยเพื่อให้จอยนั่นปล่อยเขาแต่จอยก็ยังเอะใจอยู่ว่าเขาจะซื่อสัตย์คือที่เขาเว้าบ่หลายเดือนผ่านไป เขาของจอยเติบโตเต็มที่และท้องแก่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว
เออผีน้อย ข้าวของเฮาเติบโตเต็มที่แล้ว เจ้าเผานาดีๆเด้ออย่าให้สัตว์มาลักกินข้าวเฮาโอเคครับนายท่าน
และในระหว่างที่จอยกับผีน้อยกำลังสนทนากันชายยาจกทั้งสองคนที่เคยหักหลังจอยก็ได้มาจอบเบิงการเป็นอยู่ของจอยแต่แล้วพวกเขาก็ต้องตกใจพอเห็นเขาเต็มทงหน้าของจอยเฮ้ยนั่นมักจอยกับผี
เฮ้ย
นั่นเขาของมันเต็มทงหน้า
กลัวแล้วมันให้ผีสวยสิ่งที่เขาคิดมันเป็นความจริงมักจอยมีหมู่เป็นผี
เขาของมันออกดอกออกห่วงพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วตาอิสาอิหลีเว้ยเขาไปขอเขามันเป็นหยังล่ะ
เออมันบ่ให้หัวมึงดอก เขาไปเป่าประกาศว่ามันมีหมู่เป็นผีขนาดนั้น
เออว่ะเฮ้อกูนายเด้ คันเฮาเฮ็ดสวยมันตั้งแต่เทื่อนั้นเฮาก็มีส่วนแบ่งกับมันแล้วบ่น่าสิ่งนี้ก่อนเลย
คันสันเอาแนวนี้บ่หมอ
แนวใด
ลักเขามันไปกินเลย
ฮะ
ยามมันเผลอ
เออว่ะก็เป็นความคิดที่ดีเลยบ่ได้ด้วยขอก็ต้องเอาด้วยลัก
บ่ได้ด้วยลักก็ได้ด้วยขโมย
สองเสี่ยวย่าจกเมื่อได้เห็นจอยมีเขาในทงนาหลายก็เกิดความอิจฉาพวกเขาจึงคิดแผนที่จะลักเขาของจอยในตอนกลางคืนเมื่อตกค่ำทั้งสองคนก็ได้ย่องเขามาเกี่ยวเอาเขาของจอยไป
เล็งมือหมอเล็งมือเกี่ยวเขาของมันไปให้หมด
เออบ่จงให้หัวมันดอกเขาเขาก็คือเขาเฮา
เออเผาเกี่ยวอย่าจมหลาย
อ่ากูได้หลายมัดแล้ว
เออกูก็ได้หลาย
อ๋อเสียงผู้ใดวะ
ผีน้อยที่นอนเผาทงนาได้ยินเสียงชายยาจกทั้งสองคนได้เกี่ยวเขาของจอยจึงหูว่านั่นคือขโมย
อ๋อ นั่นไอ้ขี้ขโมยไม่ได้แล้วเราต้องบอกนายท่าน ไป
เมื่อผีน้อยได้เห็นแนวนั้นเขาก็บ่รอช้ามุ่งตรงไปบอกจอยทันที
วะนาวะนาตื่นแม่ตื่นแม่มีหยังผีน้อย มีสายสองคนกำลังลักกินข้าวเฮาอยู่นั่นน่ะหาอีหยังนะ ขโมยตี ใช่แล้วเมือง มึงบ่จักกูดีพ่อซะแล้ว
อู้จะแม่นดีใจอีหลีเว้ย
ก็ป้อมกาจะมีเขากินแล้วแฮนซัมก็คือกันเฮาจะบ่อดหิวอีกต่อไป
นี่ละคนประสบความสำเร็จ
นั่นล่ะนายท่านมันอยู่นี่อ๋อ
เฮ้อ
คิดว่าแม่นไผแท้ๆกับพวกมึงเองพวกหักหลังกูใส่จัดการมันเลยนายท่าน
เฮ้อกูนี่แหละมึงสิเฮ็ดหยัง
ใช่ส่วนนี่ก็กูถางคือกันในมือแรกนะฉะนั้นพวกกูจึงมีสิทธิ์เกี่ยวเขาแบบพิสไตล์
หรือว่าอีกอย่างนึงว่าเก็บเกี่ยวแบบซาซาย
อยากย่ามใดหลอยย่ามนั่นเพราะพวกเฮาบ่แม่นลูกคุณหนู
แต่พวกเฮาคือชายยาจกที่อดีตพ่อเคยเป็นนักบินแม่เป็นแอร์โฮสเตสจึงบ่อยากเว้าอ้อมค้อมปานใดเพราะฉะนั้นมึงบ่มีสิทธิ์ห้าม
เลอ
ใช่
อย่ายอมมันนะหัวหน้าใช่อยู่ที่พวกโตถางสวนในมือแรกแต่สิ่งที่พวกโตเฮ็ดกับกูมันหนักกว่าพวกมึงเอาเรื่องกูไปป่าวประกาศว่ากูมีหมู่เป็นผีจนชาวบ้านทุกคนรังเกียจและบ่อยากช่วยเหลือกู
ฮะกูบ่สนดอกเว้ยให้มึงเว้าไปโลดอันนี้ก็เขากูกูสิเกี่ยวยามใดก็ได้แม่นบ่แหนซ้ำ
โอ้มันก็แน่นอนหั่นแหละ
ไปเกี่ยวเขาต่อเว้ย
ฮ่าจะแม่นดื้ออีหลีว่าเฮ็ดหยังจักอย่างสิหัวหน้าอย่าไปยอมมันมึงสิหยุดบ่โดดเตะมันเลยนายท่านหยุดกูเตือนเป็นครั้งสุดท้ายได้มึงอยากลินแบบนี้กับกูแม่นบ่จัดให้ผีทั้งสามตนเอ้ยออกมาแน่
มาแล้วครับนายท่าน
เฮ้ย
เออ
หูสึกขนคิงลูกทั้งหลังว่ะ
เออเออเออ
เออว่าให้ผีหลอกเอออย่าจับกูปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไป
มึงสิออกไปดีๆหรือสิให้ผีกินตับมึง
ข้ายอมแล้ว
ขออ้อนขอยอม
เออจื้อเด้อเถื่อหนานะอย่าทำโตซ่าคือโซดาหลาย
ครับผมไม่เห็นแล้วครับ
นำเขาที่พวกเจ้าเกี่ยวหนีไปซะต่อไปนี้ถือว่าหมดหนี้สินต่อ
เออได้ครับ
เออลองแบบเบาๆเอ้ยรอแล้วกู
กัน ทำดีมากผีน้อยโอ้เขิน
นั่นแหละครับจอยสั่งให้ผีทั้งสามต้นออกมาจึงเฮ็ดให้ชายยาจกทั้งสองคนย่านกลัวและหลบหนีไป
ข้าคิดถึงของรักของรักเจ้าอยู่ไหนข้าจะไปหาเจ้าอ๋อข้าได้กินเหมือนกับของรักข้าเลยนั่นนายจริงๆด้วยเจ้าของรักข้าคิดถึงเจ้าจังเลย
ข้าก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน
ทำไมเจ้ามาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่รู้มีคนนำข้ามา
งั้นเรามาอยู่ด้วยกันนะของรักเราจะได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่เราจะได้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
<laughs> ถึกตัว
อ๋อนั่นเสียงอะไร
และในระหว่างที่สวิงกิ้งกำลังเว้ากับแหวนจิ้นแดงจู่ๆไดโนเสาร์ก็ได้เข้ามาลักกินข้าวของนายท่านของเขา
อ้าวเฮ้ยนั่นมันตัวเอียงนะมันกำลังลักกินข้าวนายท่านอ๋อนี่แม่มักไดโนเสาร์มึงมาลักกินข้าวนายท่านของกูหนีไปซิ่วซิ่วอย่าให้เว้ายากได้คันเฮาเว้าบ่ฮู้เรื่องแบบนี้นะมันผิดกฎหมายมึงบ่ฮู้บ่อ๋อเว้ายังเสยเว้ยขอยสิไปพ้องนายท่านให้มาจับมึงก่อนอ๋อ
ไดโนเสาร์กินข้าวต่อไปโดยที่บ่สนใจคนไล่เลยและเมื่อเป็นดังนั้นผีน้อยจึงได้นำเรื่องไปพ้องนายท่านจอย
ใส่งานยากถือปลาหน่อยเพ่ง่ายโยนทิมซะบ่มันแล้วแต่คันสิโยนกับบ่มีเงินซื้อหัวหน้าเอ้ยหัวหน้า อ้าวว่าจะได้ผีน้อย
ข้ามีเรื่องสิเว้า
เออมีหยังก็ว่ามาที่ล่ะ
มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มือมาลักกินข้าวนายท่าน
หาแย่แล้วผีสามต้นเอ๋ยออกมาหาข้าหน่อยมีหยังให้รับใส่ครับ
บอกมาได้เลย
ในขณะนี้มีไดโนเสาร์กำลังกินข้าวเฮาพวกเจ้ามีวิธีจัดการมันบ่
เออมันจะไปยากอะไร เอานี้ไปนะ
คนจักรแล่นี่บ่นำขนขี้แห่ของพวกเฮาแล้วนำไปคล้องไดโนเสาร์ซะคล้องจังไดสาธิตแน่เบิง
นำขนจักรแล่มาเวียงเวียงเวียงแล้วก็วี่ใส่ดั้งมันจากนั้นมันก็สลบไปเอง
อ๋อข้าหู้แล้วไปกันเถอะผีน้อยได้เลยนายท่าน
ผีทั้งสามต้นนำขนจักรแล่เหม็นๆให้จอยให้จอยไปผูกติดกันแล้วเวียงใส่ดั้งไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็จะสลบในทันที
ย่า
ย่านี่แหละนายท่านมันอยู่นี่
ได้มักลักหลายแม่นบ่เอาขนจักรแล่ไปดม อาฮ่าเสร็จมากองดอง
มันสลบแล้วนายท่าน
ไปเราไปกันเถอะ
นั่นแหละครับเมื่อจอยวี่ขนจักรแล่ใส่ดั้งไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็สลบไปในทันทีและเมื่อเป็นแนวนั้นพวกเขาจึงได้นำไดโนเสาร์ไปขังเพื่อบ่ให้ไดโนเสาร์นั้นกลับมากินเขาของพวกเขาอีก
ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นิ่งๆซะไอ้ขี้ขโมยมึงมาลักกินข้าวลูกพี่กูมึงต้องถือกักขังอยู่นี่นี่จนกว่าพวกเฮาจะเก็บเกี่ยวข้าวได้สำเร็จ
ฮ่าได้โปรดเถอะข้ายังมีลูกเมียที่ต้องดูแลปล่อยข้าไปเถอะ
อย่าเลยนายท่านถ้าปล่อยมันไปมันก็จะมาลักกินข้าวเราอีก
อ๋อ
อย่าคิดมากสินายท่านเราจะไม่ปล่อยมันไป
เออว่าถ้าปล่อยเจ้าไปจะก็มาลักกินข้าวข่อยอีก
ไม่หรอกข้าสัญญา ข้าจะไม่กลับมากินข้าวที่นี่อีกปล่อยข้าไปแล้วข้าจะให้งาแก่เจ้า
แล้วงาของเจ้ามันดีจังไดอะ
งาของข้าคืองาวิเศษใครที่ได้ไปก็จะโชคดีและมีความสุขมากมาย
เฮ้ยอย่าเสือมันหัวหน้ามันโก้เจ็ด
โกหก
เออโกหก
ฮ่าลองเสือสักครั้งก็บ่เสียหาย ได้ข้าตกลง
ขอบคุณท่านมากที่เมตตา
เอ๊ะแนวใดเนาะเจ้าว่ามันสิวิเศษอยู่บ่ผีน้อยจักฮ่าปล่อยเข้าไปเถอะได้เลยนายท่าน
ไดโนเสาร์ได้ให้ง่าเบื้องหนึ่งแก่จอยโดยได้กล่าวไว้ว่าไผคนใดที่ได้ง่านี่ไปก็จะพบแต่ความโชคดีและมีความสุขจอยจึงหับง่าไว้แล้วปล่อยไดโนเสาร์ไป
เฮ้ ฮ่ามันวิเศษจังไดวะบ่เห็นมีหยังโผล่ออกมาเลยสงสัยข่อยสิถือเขาหลอกฮะแต่ก็ยาเถอะวะ ฮ่ หานอนดีกว่า
จอยได้วางง่าไว้ข้างๆเตียง แล้วหลับนอนไปบ่ดนสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีแสงสีฟ้าโผล่ออกมาจากงา แล้วกลายเป็นสาวสวยผู้เลอโสม เขาแนมเบิ่งจอยแล้วเดินไปที่ห้องครัว โดยที่จอยนั่นก็บ่ฮู้โตว่ากำลังมีผู้หญิงอยู่ในเฮือนของเขา และเรื่องเล่าวของจอยผู้กำพร้าเมียสิเป็นแนวใดต่อไป จอยจะตื่นมาเห็นสาวคนนั้นหรือบ่โปรดติดตามตอนต่อไป และเพื่อบ่ให้พลาด อี พี ต่อไปก่อนไขกดติดตามไว้พร้อมกดกระดิ่ง See you again ใจเจน.